นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆ ปูเชมิ
ขอเชิญร่วมสร้างองค์สมเด็จพระพุทธมหาจักรพรรดิสมปรารถนา พระประธานในถ้ำภาวนาโพธิญาณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา หน้าตัก สองจุดสี่ศูนย์ เมตร ความสูง สี่จุดสองศูนย์ เมตร งบประมาณในการสร้าง สามล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท กำหนดพิธีเททองหล่อ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา เจ้าภาพอุปถัมภ์ ดอกเตอร์ประธาน ประสิทธิ์ศรีสุวรรณ ดอกเตอร์ชวัลวัฒน์ คุณทิพากร อริยวรารมณ์ และครอบครัว ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี ศ ศูนย์ สาม เจ็ด ขีด สอง หก ศูนย์ ขีด หนึ่ง แปด สาม ขีด สาม ชื่อบัญชี วัดป่าพุทธชินวงศาราม สร้างพระมหาจักรพรรดิ ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า หก ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า สาม หก ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 ส่งชื่อนามสกุลสลิปการโอนเงินมาที่ Line ไอ ดี แอท ไทย สี่ห้าหก มีแอดข้างหน้า